มูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือจัดงานรำลึกเจ้าดารารัศมี มูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือจัดงานรำลึกเฉลิมพระเกียรติพระราชายาเจ้าดารารัศมี เจ้าหญิงผู้สร้างสรรค์แห่งล้านนาในวาระครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติพร้อมเตรียมจัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดหนึ่งปีเต็ม เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานเฉลิมพระเกียรติพระราชายาเจ้าดารารัศมี เจ้าหญิงผู้สร้างสรรค์แห่งล้านนา ในวาระครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติ ซึ่งมูลนิธินวราชดำริ อนุรักษ์ฝ่ายเหนือและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระกรณียกิจของพระราชายาเจ้าดารารัศมี ที่มีมากมายหลายด้านและก่อให้เกิดองค์ความรู้และทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นมรดกเกิดคุณูปการต่อสังคม เศรษฐกิจและวิถีชีวิตของชาวล้านนาณ ลานหน้าพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บุคลากรมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือประชาชนและนักเรียนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้มูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือ จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในด้านวิชาการและกิจกรรมเฉลิมฉลองอื่นๆอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งปีตั้งแต่เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิ การจัดประกวดสัญลักษณ์วโรกาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติพระราชายาเจ้าดารารัศมี ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วการเสวนาวิชาการ ดารารัศมี วิชยมาลาในหัวข้อเจ้านายสตรีนักสร้างสรรค์แห่งล้านนา ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การจัดทำวารสารฉบับพิเศษ การแข่งขันทักษะวิชาการสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา กิจกรรมเพื่อบันทึกเหตุการณ์รำลึกและเฉลิมพระเกียรติ สารคดีชุดดารารัศมีรำลึก หนังสือที่ระลึกชุดดารารัศมีรำลึก และการจัดทำจดหมายเหตุเนื่องในวาระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมและโครงการย่อยอื่นๆที่จะจัดขึ้นต่อๆไป ทรงศักดิ์พรหมเยี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน